เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยที่นี่บราซิลไอ้สัตว์ โอ้โหเฮีย skill วิชูด หนึ่งสองสามสี่ไม่โดน5 6 7 8โอ้หมดพอดี เฮ้ยเฮ้ยไม่เอ็นวอร์ดเฮ้ยเฮ้ยไม่เอ็นวอร์ดเฮ้ยเฮ้ยพูดกันทำไมเฮ้ยโอ้จบละจบละไอ้เหี้ย New Game Plus
ไอ้เหี้ยไมเคิลจากไหนวะเนี่ย
ไม่เคย1 2 3 4 5
เหี้ย ไอ้เจมส์
6
This flak jacket. This is high-end gear. These guys are seriously financed.
เกียร์ high-end
Noticed. I'll get you one for Christmas. Come on, let's keep. We've still got a
เดี๋ยวซื้อ ให้ตอนคริสต์มาส ข้างบนข้างบน อ่ะอะไรวะ เอา โอเคโอเคห้ามทิ้งเพื่อนนะเฮียทิ้งเพื่อนทีเดียวแม่งโดนยิงตายเลย ระเบิดระเบิดโดด อีเอ้ยวิ่ง ระเบิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย What the fuck ไม่คุ้มหรอก
อืมใช่สมัครแชทพรีเมียมมาไม่คุ้มหรอก
What โคตรเท่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
แมนอาจจะกันโควิดแต่แมนไม่กันมีดนะน้องจำไว้
ใช่แล้วก็ไม่กันปืนด้วย
ระวังเดินในสมุทรปราการอะ
ยิงยิง ยิงทำไมยิงไม่ออก โอ้โหก่อนจะยิงออกไอ้เหี้ย เฮ้ยเป้าไม่ตรงเหี้ยอะไรวะ ไอ้เคไม่มีคุณภาพ
โอ้ยโว้ย
เป้าไม่ตรงเนี่ยดูดิเป้าไม่ตรง
ก็ไม่รู้ว่าไข้มึงมันฟักตัวมากี่วันแล้วอะถ้ามันฟักตัวตั้งแต่หลังมึงกลับกรุงเทพก็เดี๋ยวก็มีผู้รับชะตากรรมต่ออย่างมึง
เออคนนั้นคือกูไงแล้วไม่ได้มาเจอแค่วันเดียวเจอกัน2 วันไอ้เหี้ย
แต่มันก็ไปขอยาโรงพยาบาลได้นี่ใช่ไหม
แต่ต้องให้ญาติไปขอนะเราไปเอาเจ้าตัวไปขอ <laughs> จะโดนกักบริเวณ
เลยวันแตกตื่นเลยสัส
ผมมาขอยาครับผมเป็นโควิด <laughs> ทุกคนแม่งวิ่งหนีกันหมดเลย
ยายนั่งรถเข็นแล้วได้ยินแบบนั้นลุกขึ้นมาวิ่งไงไอ้เหี้ย
แม่งลุกเลย
แล้วหลังจากนั้นยายคนนั้นก็ต้องขอบคุณด้วยที่ทำให้เขากลับมาเดินได้อีกครั้ง
ไอ้ยาลีปอมแม่งพูดกับกูว่าทิ้งบอมกลางสยามอะ
พูดดังไม่ได้เหี้ยได้ยาม
ไอ้ยอุ้มแม่งทิ้งบอมกลางสยามกูขี้แตก
กูไม่อยากให้มึงแด่เฮียแล้วถ้ากูพูดชื่อมันออกไปเพราะมึงก็ล้อกูอีกไอ้เฮีย
อะไรวะ
ฟ้าทลายโจร
โจรหลังกินฟ้าทลายโจร ตอนผมเป็นแม่ผมไม่กินฟ้าทลายโจร5 เม็ดพร้อมกับกินยาที่หมอให้หลังอาหาร5 เม็ดไอ้เหี้ย ไม่ตายก็ดีแค่ไหนละ
ไม่ตายกับโควิดนะตายกับยา
ตาย ตายเพราะยาเหี้ย
ตายจะตายกับโควิดหรือตายเพราะกินยาเกินขนาดนั้นเลือกเอา
โอโดสของจริงเลยเยอะไป5 เม็ดอะ
ยังแดกข้าวเม็ดแดกเข้าไปไงวะ
กะกินวันนี้พรุ่งนี้หายเลยมั้ง เยอะไป
รักษาขาดแกไอ้เหี้ยตายเลย
Headshot โอ้ยคุ้นๆว่ะเหี้ยเหมือนกูอยู่ในไคโอโปลิโก้เลยเหี้ย
เอ้ยนี่หมอ
อุ้ยเอาแตกเลย
Headshot
กูไปเอาสูตรลับปราบพี่โจรมาแล้ว
สูตรลับปราบพี่โจรอะไรวะ
กูเอาฟ้าทลายโจรมาแล้วแกะแคปซูลใส่แล้วก็โยนใส่พี่โจรแล้วตัวพี่โจรก็จะหายไปเลย One point
มันยิงยังไงวะเนี่ย
I know lots of girls, sexy. Come on, come on. This way.
Where you going?
เหี้ยไปพาไปหากันหลีไอ้สัส
นั่นเป็นเรื่องปกติของบราซิลเว้ยเดินอยู่แล้วมึงอาจจะไปโผล่อีกโลกนึงเลยก็ได้
โลกแห่งความตายไอ้เหี้ย
ไปโผล่ไม่รู้ตัวเลยนะแบบเดินอยู่แล้วก็
เดิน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 อยู่จับ
ที่นี่บราซิลเดินอยู่เฮ้ยทำไมโลกมันมืดจังสิ่งที่ควรพกไปตอนเที่ยวบราซิล1ปืนโอ้โห บราซิลเขามี RPG กันด้วยเหรอวะ
ทำงูงู
พุ่มขอหน่อย50เอามาสมัครสมาชิก DeltaFrostz
ไม่มี
เอา
ไม่ให้
สมัครช่องพี่นะ
สัตว์ <laughs> มันใช้ตังกูไง
unlimited money กิจไงอุ้ม
N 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 N.
เอ็นพ่อมึงอะที่ผมการสยามไอ้สัตว์ไอ้พี่ปอมมึงคนตีงเหรอ
แอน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 
ซื้อนักบอลในฟีฟ่าถือว่าเป็นทางการอ๋อฟีฟ่าไอ้สัตว์เขาเป็น Free Fire
Free Fire
FF เหมือนกัน
มันถือว่าเป็นการค้ามนุษย์ครับ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าซื้อตัว
ต้องดูไอ้ตัวที่มันจะไหลลงเลย
เหี้ยอะไรเมื่อกี้ เอ้า เอ้ากูโดดออกไปปุ๊บไอ้เหี้ยไม่โดนยิงตายเลย
Oi, Max! Get in, quick!
ฮะเดี๋ยว โอ้ what the โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮะอะไรวะเกมอื่นกูยังเจออีกเหรอเนี่ยไอ้สัตว์เหี้ยไม่ตลก ยังไง
<laughs> Almost time for Halloween. <laughs> Don't come to my house or else I'll suck your dick blood. I'll suck. <laughs>
โอ้ยเย็ด
เมื่อกี้อะไรอีกแล้ววะมึงทำท่าอะไรอะแม็กซ์
Nice to see a happy tourist smiling.
โอ้ เฮ้ย เมื่อกี้มีคนอยู่ในครีเอทีฟหมด อ๋อ
มันรู้ระเบิดมันรู้มันเลอะเลยไอ้เหี้ย
เอาแบบโปรเทคชั่นฮึโอ้ โอ้โหโคตรกล้า เอา เชื่อแล้ววะ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วได้อาชีพเป็นพอดีด้วย มันอยู่นั่น โอ้โหอึ้งเลยอึ้งเลย
You know I walk.
มึงก็รู้กูออกมาได้
Walk with a
จะออกมาในสภาพพิการ เชี่ยจบแล้ว Max Payne 3สนุกกว่าที่คิดเนี่ยนะนึกว่าเป็นแค่แบบเกม third person เดินยิงธรรมดาในเรื่องก็ยังมีความ dark อยู่ ก็ถือว่าสนุกในเรื่องสนุกใช้ได้ gameplay ก็มัน ถ้ามีโอกาสก็จะหาภาค1ภาค2มาเล่น ขอบคุณที่มานั่งดูจนจบ ถึงแม้ว่าคุณแทบจะไม่ได้หาอะไรเลย นอกจากเสียเวลา